ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม ที่เรามา อำเภอโนนคูนครับอำเภอโนนคูน
ตัวต่อไหม
ลูกครับลูกนี่ตัวต่อ
นี่ตัว
ตัวแม่มันนะครับ
แม่มันตัวบิดามารดามัน
ครับบิดามารดานะครับทรงพระเงิบแล้วอันนี้ลูกนะครับพระโอรสและพระธิดานะครับ
ค่ะ อันนี้ลูกมัน อ่ะ เออ ค่ะ
พี่น้องครับวันนี้กินอาหารพิเศษครับลาบเทาครับลาบเทา
อันนี้อะไรลาบเทา พูดไปแล้วแหละเทา หรือสาหร่าย
เทา ครับอาหารมาแล้วครับอันนี้โต๊ะพิเศษครับโต๊ะเบาหวานครับ <laughs> ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ตอนนี้ <laughs> เบาหวาน ครับเที่ยงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมแต่ต้องกินตรงเวลาครับผม สวัสดีครับพี่โกทางโค้งครับสวัสดีครับ ออกไปหาเที่ยวครับหาเที่ยวครับก่อนจะออกไปนะครับเราต้องเติมน้ำมันก่อน ครับตอนนี้เราจอดเติมน้ำมันอยู่นะครับ พี่โกทางโค้งครับผม เติมน้ำมัน มีแต่คนแก่ครับมีแต่คนแก่ โอเคนะครับกดตามเราไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม ที่เรามา อำเภอโนนคูนครับอำเภอโนนคูน มาถึงพอดี มากินมาเที่ยวนะครับ
โอ้ได้ยินเสียงกับหืมไปด้วย
เป็นบ้านทุ่ง ดอนกะไลดอนกะไลนะครับเนาะ
ใช่แมนครับแมน
เป็นบ้านซื้อบ้านบ่ครับเนี่ย
ดอนกะไลนี่เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
ตรงนี้เรียกเป็นสถานเป็นดอน
เป็นดอนเนาะ
เป็นดอนซื้อว่าดอนกะไล
อ๋อ
ก็เลยแต่มันอยู่ธงแล้วไปบ้านธง
โอ้ ครับบ้านทุ่งดอนกะไลเนาะ
ดอนกะไลเป็นชื่อสถานที่
ครับผมครับผม นี่พวก
ผมอยาก
เรามาถึงแล้วครับผมเดินไปดูเลยครับเดินไปดูเลยครับ
ผม ชอบแต่ว่าผมบ่กล้าขี่
<laughs>
ผมอยากได้นะผมบ่กล้าขี่
นี่ครับกำลัง เข้าจอดครับกำลังเข้าจอดเนาะ
ท่านเท่านี้ครับ ยิ่งเยอะสวัสดีครับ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 
เจ้าภาพมาต้อนรับนะครับผม
สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับ นะเพิ่นตอนแรกเพิ่นจะเอามอไซค์มาผมบอกว่า
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับนี่เป็นเรือนรับรองครับเรือนรับรองเนาะ โอ้โหสุดยอดเลยครับมี น้ำนะครับล้อมรอบ เนาะ อยู่ทุ่งนาครับอยู่ทุ่งนา โอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย บรรยากาศ นี่มีเรือด้วยมีเรือด้วยนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับผม ที่นั่งเล่นพักผ่อน เป็นทุ่งนาครับ เป็นคลองน้ำที่สร้างขึ้นมาเป็น โอ้พวกเราอยู่ที่โน่นครับ กินไปเที่ยวไปเดี๋ยวก็หมดแล้ว ชีวิตมนุษย์เราไม่ได้ยาวไกลนะครับ ไม่มีกำหนดว่าจะกลับวันนั้นแต่รู้ว่าวันมาวันนี้ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับผม เตรียมพร้อมเลยนอน ที่โล่งแจ้งนะครับผม ถึงแล้วครับถึงที่หมายแล้วบรรยากาศเนาะ นั่งกินชมบรรยากาศริมน้ำเลยครับผม อันนี้คือหลังบ้านนะครับผม ถ้าขาดหลังบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าปากท้องต้องฝากอยู่ที่นี่ <laughs> มีหยังกินเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ เตรียมหยังกินเนี่ย
แซ่บน้ำจิ้มปลา
น้ำปลาปลายังแน่
ปลาอยู่ในสระอยู่เลย
ปลาอยู่ในสระอยู่เลย โอ้โห
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
ปลาอะไรปลา
ปลาปึงปลาปึง
เนี่ยมีต่อด้วย
โอ้มีต่อ
ของ
ตัวต่อครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะไหนปะ
รู้จักตัวต่อไหมครับ
รู้จักตัวต่อไหม
ลูกครับลูกนี่ตัวต่อ
นี่ตัว
ตัวแม่มันนะครับ
ตัวแม่มันตัวบิดามารดา
ครับบิดามารดาครับทรงพระเงิบแล้วอันนี้ลูกนะครับพระโอรสและพระธิดานะครับเต็มไปหมดเลย นะครับจะทำอาหารกินแบบประเภทไหน
ประเภท
ก้อย
ส้มตำ
กินกับส้มตำเนาะ
กับส้มตำ
ครับฮอร์โมนสูงสุดเลยเนาะ
ของสูงค่ะ
ครับช่วงแรกครับบุกถึงครัวตอนนั้นยังไม่มีอะไรนะครับผมปลาอยู่ในสระตอนนี้ปลาขึ้นจากสระแล้วครับผม
แกงอยู่ในหม้อค่ะ
เป็นปลาเผานะครับเผา ถูกเผาจนไหม้แล้วครับผม <laughs> นี่แล้วก็มีไข่นะครับมีไข่ผลไม้เนาะ
สดๆเลยเด้อจากฟาร์ม
ครับนี่ มีส้มตำนะครับมีส้มตำ นี่อันนี้ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารนะครับผม นี่ต้อง บรรยากาศเนาะ มีหน้าบ้านต้องมีหลังบ้าน มีพ่อบ้านต้องมีแม่บ้านนะครับผมนี่คือการทำอาหารเนาะ
หน่อไม้ดอง้ค่ะ
โอ นี่มีแกงไก่เสหน่อไม้ส้มครับผมนี่ไก่บ้านด้วยครับอันหม้อต่อไป
แกงไก่บ้านแน่เลย ต้มปลาหรือเปล่า
ต้มปลาอะไรเนาะนี่เนาะ
ต้มไก่ไหมต้มปลา
ต้มปลา
ไหนขอดู
ต้มปลาเนาะ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยต้มปลาแน่เลยต้มปลาตัวปลาช่อน
ปลา
ปลาช่อนครับ
ตัวเบอเริ่มเลย
วาย
ปลาช่อนหรือปลาคอใหญ่นั่นเองนะครับผม
ปลาคอใหญ่ค่ะ แงน
อันนี้คือต้มย
ต้มไก่แน่เลยอันนั้น
หมู
ำ อะไรน้อยเนาะ
เหรอ
ต้มยำหมูเนาะน่าจะเป็นกระดูก
มา ขาหมูไหม
ต้ม
หมูเนาะ
หรืออะไร
แซ่บน่าจะเป็นต้มแซ่บหรือเปล่า
ต้มแซ่บต้มแซ่บโอ้
ขาหม
ใช่
ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับผมโอ้โหนี่คืออาหารเที่ยงนะครับผม
ู ขาหมูไง
ตอนนี้ กลุ่มแม่บ้านนะครับผมมาช่วย ทำอาหารให้ดื่มนะครับให้กินนะครับผม ตอนนี้นะครับเราจะมาพาท่านมาดูปลาครับปลาเลี้ยง นะครับผม เป็นสระ โอ้โห โน่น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 
ให้เห็นลาย
โอ้ยังตัวเล็กอยู่ครับยังเป็นปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก
ตัวโอ้ตัวใหญ่กับบักหลายหนึ่ง นะฮะ
นี่ นี่นี่นี่
ตัวใหญ่กับบักหลาย
โอ้เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม
สภาพมันยังมีเลย
โน่นปลาดุกครับผม
นี่เราลงปลาหลาย
แบบเกษตรพอเพียงเลยครับผม นี่ โอ้โห นี่คือบ่อปลาครับอยู่ติดทุ่งนาเลยครับติดทุ่งนาเลยเนาะ โน่นเขียวขจีนะครับนี่ที่เรามากินกันก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับก็มีสระใหญ่ด้วยเนาะ นี่มีเรือนั่งเล่นด้วยนะครับผม บรรยากาศเนาะเรือ ที่นี่ก็นี่บริเวณนั่งกินข้าวนะครับนั่งกินข้าวกันตอนนี้อาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยอีกสักครู่นะครับอาหารก็คงจะออกมาแล้ว ครับอาหารมาแล้วครับอันนี้โต๊ะพิเศษครับโต๊ะเบาหวานครับ <laughs> ตอนนี้กำลังเร่งอยู่ตอนนี้ <laughs> เบาหวาน ครับเที่ยงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมแต่ต้องกินตรงเวลาครับผม นี่ก็มีต้มปลา แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนึ่งปลาเนาะนี่ มีแจ่วครับผม มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ บรรยากาศริมสระเลยครับพี่น้องนี่ นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับวันนี้ หลายท่านเนาะ อ่านเริ่มทยอยมาแล้วครับเริ่มทยอยมาแล้ว นี่
สวยกัน มันยังบ่มา มีเขา
ครับ อาหารมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ แซ่บๆ นี่นะครับ ต้มไก่ แกงไก่ แกงปลา นึ่งปลานะครับผม เริ่มละ เริ่มละ
ใส่โคนมา
ลุยเลยครับ แบบธรรมชาติเลย
กว้าน กว้าน กว้านโฟม เกียร์ เกียร์
เบิดแล้วบ่ ตายบ่บาด
โอ้ย ใช่ล่ะ
อันปลานั่นผมย่างนั่นใส่แต่เกลือซื่อๆ เด้อ บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่เกลือ บ่ได้ใส่แนวอื่น ปลาย่าง เอาเข้าแล้ว เอามายกมา
เข้าคนละครึ่ง
ไม่มี ว่างเลย นั่งรอบนี้เลย
อันนี้แหละ ดีแล้ว อยู่ใกล้คือว่า
ยังไม่ว่างเลย
มันสวยได้
ว่างเข้าไปเนาะ
เอา เดี๋ยวเอาถ้วยหน่อยมา เอาถ้วยแบ่งมาให้
เออ เอากินถ้วยไผถ้วยมันเด้อ
เอาถ้วยแบ่งมา เอาถ้วยแบ่งมา
เออ ผมบ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่เกลืออย่างเดียว คันย่างปลาเลย
เอา นี่ นี่ ท่านผู้ว่าครับ นี่ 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 นี่
ครับ นี่ครับ ที่เขาต้นจอดเบิดแล้วเขา
เอาถ้วยแบ่งมา เอาถ้วยแบ่งมาแบ่งไง ด็อกเตอร์ หาถ้วยแบ่งให้ มาให้ท่าน เอาถ้วยแบ่งมาให้ท่านนายกกับท่านผู้ว่าอยู่ ผมเป็น อย. ผู้ว่า อยู่เราท่านพัฒนาเลยล่ะ
พี่น้องครับ วันนี้กินอาหารพิเศษครับ ลาบเทาครับ ลาบเทา
ยังไม่ได้เลย
อันนี้อะไร ลาบเทา ถูกแล้วแหละ เทา หรือสาหร่าย
อ๋อ เผา เผา
เผา
เผา
ใช่
สาหร่ายน้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดครับ จะลองกิน ถ้าพูดว่าไม่ได้กินนานแล้วน่าจะใช่นะ ใส่ตัวต่อ ลูกต่อ นะครับเทาพี่น้องเทาหรือสลายน้ำจืดนั่นเองนะครับ
กินโซ่กินเองแซ่บๆมันเขาก็อยากกินน้ำเนี่ย
อร่อยครับ
อยากให้เขาแซ่บครับทายมันทั้งผม
อร่อยครับพี่น้อง
ปลา แดง
ท่านพัฒนามาหลายรอบ เฮ้ย
นายก
ไม่ท่านนายกต้องไว้เนี่ย
ท่านนายก ต้องมานี่
เออเอาเข้าเฮ้ยเอา
มาเขาพี่ ท่านนายก
มีบุญบารมีจักหน่อยแหน่มันสิ
ไปหา
นึ่งปลานึ่งปลาครับผม
ได้บุญบารมีเพิ่มขึ้นแน่
ไอ้เพิ่นต้องหัวแดงมีโจทย์ใส่มันทำงานอยู่ในอบต
แม่ครัวแม่ครัว
เป็นยังไง
หลับเท่า
หลับเข้า
เอออันนั้นหลานครับหลาน
กันหลาน
เออ
เดี๋ยวมาขอพรนะ
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับผมจะกลับละทีนี้ เดินทางกลับแล้วกินข้าวเรียบร้อยครับผม เก็บตัวกลับครับ ตามสูตรครับผมกินข้าวต้องมากินกาแฟต่อ ครับ เรามาถึงแล้วศาลหลักเมืองครับ ที่เรามาจากโนนคูนเนาะ ครับกินกาแฟต่อ เป็นร้านกาแฟคอฟฟี่นะครับผม นี่ ร้านคอฟฟี่นะครับกาแฟ นี่ ร้านใหญ่เลยครับร้านใหญ่เลยแถวอำเภอกันทรลักษ์ของเรานี่เองนะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนที่ นักเที่ยวราตรีนะครับเนี่ย ลีน่าซาบูชินะครับผม ข้างบน ข้างล่างก็เป็นกาแฟครับร้านกาแฟเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกาแฟซะก่อนครับ นี่หนุ่มน้อยของเรานะครับมากินกาแฟตอนนี้ครับผม ร้านกาแฟก็น่ากินน่ากินนะครับ น้องๆนุ่งๆก็มีแต่คนหน้าตาสวยๆนะครับเนาะ
พนักงานชงพนักงานเสิร์ฟเป็นคนน่ารัก
เนี่ย น่ารักนะครับผมพวกเรามีแต่คนหน้าหัก <laughs> นี่ให้ดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆเลยนะครับพี่น้องครับผม นี่ กาแฟครับกาแฟ ประจบอ่อย ลองจุบกลับครับกลับ นี่ เราก็นั่งคนละมุมครับผม ร้านสวยตกแต่งสวยครับนี่สะอาดครับผม แล้วก็นั่งรอครับนั่งรอตามสูตรกินข้าวแล้วต้องกินกาแฟ
กาแฟ
โอเคครับ มุมกว้างครับมุมกาแฟครับมุมกว้าง ครับตอนนี้ผมเข้ามาร้านกาแฟนะครับ Coffee Mate ก็มาเจอ ครูสอนภาษามือครับภาษามือนี่เขากำลังคุยกันนะครับ ภาษามือครับผม เป็นภาษามือนะครับคือคนพูดไม่ได้นั่นเองนะครับนี่ครับ นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่เขาก็คุยกันคงคุยกันเรื่อง นะครับผมนี่กำลังมานั่งกินข้าวนะครับ แต่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับผมโบกไม้โบกมือผมครับโอเคครับวันนี้เราก็ไปกินข้าวมาแล้วก็มากินกาแฟแล้วก็มาเจอเขาเป็นครูสอนนะครับผม ครูสอน เด็กภาษาใบ้นะครับผมโอเคครับ Thank you ครับ นี่ก็ เขาเรียกว่าไม่ใช่กาแฟครับผมชาเขียวครับชาเขียวครับผม ของเสียดล่ะ
กาแฟดำฮะ
กาแฟดำไหมเนาะ
ครับดำไม่หวาน
ดำไม่หวาน ก็คงกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม หลังจากกินกาแฟเสร็จกินน้ำเสร็จเนาะก็คงจะแยกย้ายกันไป ตอนเย็นก็คงจะไปกินข้าวอยู่ที่ห้วยตะไม้เนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปกินไปเที่ยวครับมีเวลาก็ใช้ชีวิต นะครับให้มันคุ้มค่าที่เกิดมาเป็นคน เนาะเพราะว่ามนุษย์เราไม่รู้ว่าจะกำหนดชะตาชีวิตของ เรา กี่นาทีกี่วันกี่ปีเนาะใช้มันเถอะครับใช้มันเลยชีวิตสะสมไม่ได้ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผม
ไปเดินออกกำลังกาย
กินแล้วก็ไปออกกำลังกาย
เนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเดินเลย
ครับนี่ครับ จากแต่ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่นะ
105 โล
105 โลตอนนี้เหลือ
80
80ใช้วิธีการ
เดินและคุมอาหาร
เดินควบคุมอาหารอย่างเดียวครับผม ท่านใดนะครับอยากจะใช้ วิธีนี้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์เนาะเอาไปใช้ดูครับได้ผลจริงๆครับแค่เดินครับแล้วก็กินน้อยลง นะครับ
กินตามที่ต้องการกิน
กินตามที่ต้องการกิน
ควบคุมอาหารนี่ไม่ได้ให้อดอาหารนะ
ควบคุมอาหาร
ไม่ได้ให้อดแต่กินให้ถูกวิธีกินให้ถูกโภชนาการ
กินให้ โอเค
งดแป้งงดน้ำตาลก็
ครับ
โอเคแล้วครับแค่นั้น
ครับผม
ครับ
แต่ฝั่งทางโน้นนะครับ ดาบเป็ดกับเจ๊จ่อยนะครับ อัดเต็มที่ครับผม อะไรที่มันอร่อยอร่อยอัดเต็มที่ครับดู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 โน่นโน่นอีกครับโน่น
อ้วนอ้วนตาย
โน่น อีกคนหนึ่งครับนี่ กลัวครับเอาเต็มที่เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ อัดเต็มที่เลยครับผม นี่อะไร กินยังไงก็ไม่อ้วนครับ นี่บางคน นี่ โอเคครับมาเอามาปิดคลิป ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวกับมุมสวยๆครับผมน้อง นะครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะครับ ขอเอา น้องเขาเป็นนางเอกสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับบ๊ายบายนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ